เออ
ขออภัยเจ้าค่ะ
นางปลีเจ้าทำให้ข้าเกือบดั้งเบี้ยวนะเนี่ย
ฉันไม่อาจตั้งใจเจ้าค่ะ
ถ้าเจ้าทำอย่างนี้อีกสักครั้งหนึ่งข้าจะนำเจ้าไปเฆี่ยนด้วยหวายอีห่อนี่
ขออภัยเจ้าค่ะ
พัดดีๆพัดดีๆนางปลี
ขอประทานอภัยเจ้าค่ะขอพัดอีฉันเถอะนะเจ้าค่ะ
ลูกเจ้าจะไม่ได้อยู่ดี
ลูกข้าก็อยู่เย็นเป็นสุขดีเจ้าค่ะ
อยู่เย็นนั้นมันเป็นหวัด
เป็นข้าไม่กล้าเล่นนะเจ้าค่ะมันฝืดมากเจ้าค่ะ
เอาแต่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีๆช้า
ท่านอยากได้เร็วหรือช้าเจ้าค่ะ
กวนตีนกูคักแท้อีปีเนี่ยคือช้างแข่งกูสนอเนี่ยลมมันตีกะข้าพูดแล้วข้ารู้สึกเหม็นเจ้าหยุดพักก่อนได้ไหม
แล้วท่านไม่เห็นใจข้าหรือเจ้าคะตั้งหลาย EP ข้าก็ดมเยอะเยี่ยงนี้แหละเจ้าค่ะ
ยามรุ่งค่ำข้าใช้เจ้าไปทำอะไรหรือปี
ซื้อยาคุมเจ้าค่ะ
และเจ้าได้ซื้อมาหรือเปล่า
ข้าเดินทางไม่ได้เจ้าค่ะ
ทำไมหรือเจ้ามีปัญหาอะไร
ข้าใส่หมวกกันน็อกไม่ได้เจ้าค่ะ
ทำไมเจ้าถึงใส่ไม่ได้
ท่านลองเอาหมวกกันน็อกมาใส่ให้ข้าสิเจ้าค่ะ
เจ้ารู้ไหม
ไม่รู้เจ้าค่ะ
ว่าเมื่อคืนนี้ข้าหลังในไปน่ะทำไมเจ้าไม่ซื้อมา
อ้าวเซอร์ไพรส์สิเจ้าค่ะ
เป็นทาสก็ทาสไม่ได้เรื่อง
นายข้าก็ปึกเหมือนกันเจ้าค่ะ
โอ้ข้าเหนื่อยเหลือเกิน
ข้าก็เหนื่อยเจ้าค่ะ
ข้าได้รับสารหมาย
หมายสารเจ้าค่ะ
นั่นแหละ
โง่อย่างนี้ กล้าเป็นนายข้า
ข้าได้รับหมายสารให้มาจัดการตำบลที่เราอยู่เนี่ยให้เจริญขึ้น
ชื่อตำบลอะไรเจ้าคะ
สีน้ำโคก เจ้าไม่ได้เตรียมกับข้าเลย ไปดิ
ขออภัยเจ้าค่ะโอ้ข้าหนักหัวข้าสั่นไปหมดแล้วเจ้าค่ะ
ไปลิเจ้าไปนั่งไป
นั่งไหนหรือเจ้าคะ
นั่งข้างหน้าแหละโอ้อีโง่เอ้ย
หน้าท่านหรือหน้าข้าเจ้าคะ
หน้าข้า
เจ้าค่ะพอไหมเจ้าคะ
หันหน้าไปทางโน้นสิกับหลังหัน
ใหญ่อยู่นะเจ้าคะ
เจ้าจะมองหำข้าทำไม
ข้าจะเป็นลมเจ้าค่ะ
ปลีใจเย็นก่อนยาคุมก็ยังไม่ได้เลย
หันไปทางไหนนะเจ้าคะ
เจ้าก็หันไปทางเยี่ยงกระนั้นสิ
เจ้าค่ะ
ไปหันไปมื้อนี้ข้าจะเลี้ยงเจ้าด้วยอาหารอันโอชะซึ่งข้าเองก็อยากกิน
อันใดหรือเจ้าคะเดี๋ยวข้าแกะให้เจ้าค่ะนายท่าน
นี่มันก็หลายรอบแล้วที่ทีมงานสั่งมาไม่ได้เห็นใจข้าเลย ดูว่าหิวแต่ก็กินไม่ได้
ท่านเป็นอันใดหรือเจ้าคะแค่กุ้ง 2-3 ตัวกินแล้วจะเป็นอันใดกัน
ตาย
ไม่ตายหรอกเจ้าค่ะเดี๋ยวข้าอมให้
อมกุ้ง
อมคุยเจ้าค่ะ พัดให้ข้าเจ้าค่ะข้าร้อน
ขอบคุณ โอ้ยนอชาตินี่กูคุ้มกูคุ้ม
อ๋อ คือสิเป็น EP ที่เพิ่งสาใจแห้งเนาะ
กินให้อร่อยเพราะมื้อนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายของเจ้าแล้ว
ข้าจะตายหรือเจ้าคะ
เจ้าไม่ได้จะตายหรอกแต่ข้าจะไล่เจ้าออกเจ้าต้องไปอยู่บ้านนู้นอีปลิข้ารับเจ้าไม่ได้จริงๆชื่อเต็มๆของเจ้าก็คืออีหีปลิ
ทำไมหรือเจ้าคะ
อีหีปลินี่มันดูดน้ำเยอะเหลือเกินบ้านข้าแทบจะไม่มีน้ำแล้วเจ้าเลิกนั่งแล้วใช้หีดูดน้ำเถอะ
ที่อีฉันหีปรีเพราะอีฉันอยากคลอดลูกง่ายเจ้าค่ะ
ไม่ครับว่าไม่ใช่มันน่าจะมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ที่อีฉันหีปริเพราะอีฉันเป็นกรรมพันธุ์เจ้าค่ะ
กรรมพันธุ์เจ้า
เดี๋ยวค่ะเผื่อแม่อีฉันดูอยู่
กรรมพันธุ์เจ้าดีมากข้าไม่เคยเจอ
ไม่ดีหรือเจ้าคะเล็งแค่ปลายแต่เข้าทั้งพวง
ถ้าปริขนาดนี้แล้วข้าคงไม่ต้องเคาะแล้วคนๆก่อนที่จะเข้าไป
ไม่ต้องเคาะเจ้าค่ะบ้านอีฉันไม่ต้องมีมารยาทเสียบตอนไหนก็เสียบได้เลยเจ้าค่ะ
ไปเจ้าอย่าพูดมากเดี๋ยวกุ้งมันจะเซ็งซะก่อน
โอ้ยขอบคุณค่ะ ข้าจะรับใช้ท่านไปจนวันตายเจ้าค่ะ
ถามข้าหรือยังว่าข้าอยากให้เจ้าอยู่หรือเปล่า
แต่ข้าขออย่างหนึ่งนะเจ้าค่ะชาติหน้าขอให้เจ้าเกิดมารับใช้ข้าเจ้าค่ะจนตายเลยเจ้าค่ะ
มันจะเป็นไปได้หรือนางปลิ
เป็นไปได้เจ้าค่ะถึงจะติดทบ2ออกมาก็ต้องรับใช้หีตลอดชีวิตเจ้าค่ะ
ตระกูลเจ้าทำทรงผมแบบนี้กันทั้งตระกูลเลยหรือไง
เขาเรียกว่าทรงผมดอกกระทุ่มเจ้าค่ะ แต่บ้านอีชั้นคือกระทุ่มเจ้าค่ะโอ้เจ็บคอเลยเจ้าค่ะ
ต้องให้ข้าเรียกว่าไงดอกกระทุ่ม
ทรง เบาไปเจ้าค่ะทรงผมกระทุ่มเจ้าค่ะ
โอเคแล้วแม่เจ้าได้ทำทรงผม
กระทุ่มเจ้าค่ะ
ไม่เหมือนกันเลย
แม่ข้าทำทรงผมเล็กเพียงน้อยนิดคือทรงผมกระทุ่ม
ข้าเกลียดทรงผมเจ้ามากบังหน้าข้าไปหมดเลยข้าก็ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวมาทางไง ถ้าเจ้าจะเอาหัวมาบังหน้าข้าขนาดนี้ เมื่อยามสองของวันที่5ข้าได้เข้าคัดเลือกตรวจเลือกในการเป็นทหารและตอนเย็นข้าก็รู้ว่าเมียของข้านี่ต้องไลฟ์สดข้าก็พยายามปิดความลับนี้เป็นอย่างดี เพื่อไม่ให้เมียข้ารู้ เดี๋ยวเมียข้าจะทำงานไม่ได้ พอข้ากลับมาที่บ้าน เป็นเวลา4ชั่วยาม โอ้ยมึงตายซะ ข้าก็มากลับมาหาเมียข้า แต่ข้าแปลกใจยิ่งนัก เมียข้าตายแล้ว ข้าเลยทำอะไรไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าจะจัดงานศพหรือไปตีหลีก่อน เป็นคำถามที่ข้าคิดอยู่ในใจตลอดเวลา มันช่างเศร้าเสียเหลือเกิน
ให้ข้าไปช่วยตีไหมเจ้าคะ
ตีกะลี
ตีหน้ามึงนั่นแหละเจ้าค่ะ
เมียข้าบอกข้าเสมอเลยว่าสัปดาห์แรกจะคิดถึงสัปดาห์ที่2จะเริ่มไปเที่ยวสัปดาห์ที่3จะมีผัวใหม่ข้าเลยบอกเมียข้าว่าสัปดาห์ที่4ตายโดนปืน M16 ของทหารหนีค่ายมายิง
ข้าคุยกับขุนเขียวแล้วเจ้าค่ะว่าหากข้าไปไหนขุนเขียวจะไม่บอกท่านช่วงท่านเข้ากรม
ไอ้เขียว
ขอรับท่าน
เจ้าทรยศข้าหรือ
ข้าไม่ได้ทรยศแต่ข้าได้เบี้ยมา
เจ้านี่มันน่าเบี้ยจริงๆของที่ข้าฝากซื้ออยู่ที่ไหนหรือนางปลีไหน
ขยับเข้ามาสิเจ้าคะทำไมถึงนั่งไกลเพียงนี้
พัดให้ข้าด้วย ข้าร้อนน่ะ ดีมากยิ้มดิยิ้ม ดี
ท่านขุน ท่านมีเมียกี่คนขอรับ
ข้าเหรอตั้งใจตั้งแต่เกิดออกมาเนี่ยได้ยกศักดิ์บรรดาสีข้าตั้งใจว่าจะมีเมียสัก18 คน
ยศศรีบรรดาศักดิ์หรือเปล่าเจ้าคะ
นั่นละ
ยศถาบรรดาศักดิ์หรือเปล่าเจ้าคะ
เอา ฝึกกันทั้งคณะเลย ข้าปวดขา
โอ้มึงไม่น่าบอกหรอกคำเนี้ย กูว่าต้องพูด
เจ้านี่มันเหิมเกริมแล้วนะ
มึงก็ข่มกูได้แต่ไรนี้แหละ
ข้ารู้สึกว่าข้าคัน ยืมเกาหน่อยได้ไหม
ระวังนะเจ้าค่ะท่านขุนจบไลฟ์ไปตัวใครตัวมัน
ข้าว่าข้าจะไลฟ์ถึงเที่ยงคืน เจ้าดูเครื่องข้านะนางปลีเจ้ามีอะไรในใจหรือเปล่า
เป็นท่านท่านมีหรือไม่
ข้าไม่มีมันเป็นบทนะเจ้าอย่าคิดมากเลยเอาข้าจะยอมลดตัวไปอยู่กับเจ้า
ปวด
มองเด็ก นี่บ่
ท่านเจ้าขุนขอรับท่านกำลังนวดขาให้ไพร่
เบอร์ก่อน ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วเจ้าค่ะ
โอเคข้าข่มต่อนะ ข้าก็ยังรู้สึกว่าข้าไม่ใช่ทางขุนข้ารู้สึกว่าข้าเป็นทาสตอนนี้